นายวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จัดกิจกรรมพม.ชวนสื่อร่วมออกแบบอนาคตเด็กไทย Drawing Youth Future Together เพื่อสร้างความเข้าใจในการนำเสนอข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนในเชิงสร้างสรรค์ ตามหลักอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กและพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก โดยเฉพาะในปัจจุบันที่เด็กต้องเผชิญกับปัญหาหลายประการจากสถานการณ์สังคมที่เปลี่ยนแปลง รวมถึงความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยีและการสื่อสาร โดยเฉพาะสื่อที่มีอิทธิพลต่อความคิดเห็น ความเชื่อ และพฤติกรรมของประชาชนในทุกระดับ โดยนายวราวุธระบุว่าสิ่งที่ต้องเร่งทำในขณะนี้คือการให้ความรู้กับเด็กและเยาวชน รวมถึงผู้ใหญ่ที่มีส่วนสำคัญในการดูแลเด็กและสื่อที่เป็นผู้นำเสนอข้อมูลข่าวสารทั้งบนโลกออนไลน์และสื่อทั่วไป ซึ่งสามารถเข้าถึงเด็กได้มากที่สุด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ย้ำด้วยว่ามาตรการที่ดีที่สุดในการออกแบบอนาคตของเด็กไทย คือการขอความร่วมมือจากประชาชน ช่วยกันเป็นหูเป็นตาการนำเสนอคอนเทนต์ต่างๆในโลกออนไลน์ โดยเฉพาะครีเอเตอร์กลุ่มอิสระ บางครั้งอาจละเลยหรือไม่คิดถึงผลที่จะตามมาคนที่อยู่รอบข้างหรือประชาชนจึงมีส่วนสำคัญในการช่วยพม.เป็นหูเป็นตาตรวจสอบการนำเสนอคอนเทนต์ที่ไม่ถูกต้อง
วันนี้สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดคือเร่งให้ความรู้นะครับแล้วก็สร้างความตระหนักให้กับไม่ใช่เฉพาะให้กับเยาวชนนะครับแต่กับผู้ใหญ่ด้วยเช่นกัน เพราะว่าการเสพสื่อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์นั้น คนที่มีอิทธิพลก็คือผู้ใหญ่ วันนี้การให้ความรู้กับผู้ใหญ่ครับว่าการเลี้ยงเด็กด้วยแท็บเล็ตการเลี้ยงเด็กและเยาวชนด้วยสมาร์ทโฟนมันไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้อง เพราะว่าวันนี้คอนเทนต์บนออนไลน์นั้นมีมากมายนะครับทั้งบวกและลบนะครับซึ่ง ผู้ใหญ่บางท่านนั้นจะไม่ทราบเลยว่า ลูกหลานของท่านที่อยู่ต่อหน้าเครื่อง Smart Device ทั้งหลายนี้กำลังเสพคอนเทนต์แบบใดอยู่ ดังนั้นผมคิดว่าวันนี้นอกจากจะให้ความรู้กับเด็กแล้วเนี่ย ความรู้ของผู้ใหญ่เองต้องก้าวให้ทันนะครับเพราะว่าอย่างเมื่อสักครู่ที่ผมได้พูดมาบนเวทีว่าคนในวัยสูงอายุ ซึ่งจะเป็นกลุ่มคนที่เลี้ยงดูเด็กรุ่นใหม่นั้นเนี่ยเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่า migrate เข้ามาหรือว่าอพยพเข้ามาอยู่ในโลกของดิจิทัล ต่างกับเด็กวัยรุ่น หรือว่าเด็ก gen ใหม่ที่เกิดขึ้นมาท่ามกลางสภาพแวดล้อมของดิจิทัลนะครับดังนั้นให้การให้ความรู้กับผู้ใหญ่ที่จะเลี้ยงดูเด็กนั้นเป็นประเด็นที่สำคัญเพื่อป้องกันไม่ให้มีสื่ออะไรเข้ามาเรียกว่าทำให้เด็กๆของเรานั้นเนี่ยเติบโตขึ้นมาในทางที่ไม่ถูก และที่สำคัญวันนี้ที่เราได้รับเกียรติจากพี่ๆสื่อมวลชนมานะครับเรากำลังพูดถึงการสร้างคอนเทนต์ต่างๆ เพื่อที่จะนำเสนอ เพราะว่าวันนี้เนี่ยหลายครั้งเราจะเห็นแนวทางที่บอกว่าข่าวร้ายลงฟรีข่าวดีเสียตังค์คือเวลาเราลงเรื่องดีๆกันนะครับ พี่น้องประชาชนมักจะไม่ค่อยสนใจ เราก็เห็นใจทางสื่อนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยสื่อแต่ละสื่อเป้าหมายก็คือต้องการมียอดผู้ชม ยอดคนติดตาม ซึ่งพอคนไม่ติดตามก็ทำให้ต้องหาเรื่องที่น่าสนใจเข้ามา เป็นเหตุให้บางครั้งเนี่ยเราเห็นถึงอุบัติเหตุหรือว่าความเศร้าโศกเสียใจที่เกิดขึ้นจากการเสียชีวิตนะครับของความพยายามที่จะทำคอนเทนต์ที่เรียกว่าค่อนข้างจะเห็นแก่ตัวนะครับหาประโยชน์จากคนอื่นจนละเลยสิทธิส่วนบุคคลของบุคคลที่โดนกลั่นแกล้งไปนะครับดังนั้นการให้ความรู้กับผู้ใหญ่สำคัญพอๆกับการให้ความรู้กับเด็กนะครับในเกี่ยวกับเรื่องคอนเทนต์ออนไลน์นะครับดังนั้นสิ่งที่สำคัญในวันนี้ก็คือต้องขอแรงจากผู้ใหญ่ด้วยนะครับที่จะดูแลลูกหลานของท่าน มันเป็นการง่ายที่จะโยนแท็บเล็ตไปอันนึง โยนมือถือไปเครื่องนึง แล้วก็ให้เด็กเงียบไป การเงียบของเด็กไม่ได้เป็นสัญญาณที่ดี ไม่ได้เป็นสัญญาณว่าลูกของฉันหรือเด็กๆนั้นเป็นคนว่านอนสอนง่าย เขากำลังในขณะที่เขากำลังซึมซับคอนเทนต์อะไรเราไม่รู้เลย ดังนั้นเนี่ยผู้ปกครองเองจำเป็นที่จะต้องมี Digital Literacy นะครับว่าต้องตามเด็กให้ทัน เพราะว่าอย่างที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่ว่าผู้ใหญ่ในวันนี้คือกลุ่มคนที่กำลัง migrate หรือว่ากำลังอพยพเข้าสู่ ยุคดิจิทัล ในขณะที่เด็กๆเนี่ยเขามีความรู้เรื่องดิจิทัลมากมาย บางครั้งพอเห็นผู้ใหญ่เดินมาเขา swipe หน้าจอทีเดียวเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นแล้วนะครับหรือเราก็เห็นตามโซเชียลมีเดียต่างๆถึงเทคนิคต่างๆที่เด็กๆมีผู้ใหญ่วันนี้ต้องตามเด็กให้ทันนะครับ